การเข้าพื้นที่ดับไฟป่าเกิดขึ้นทันทีหลังจากที่มีจุดความร้อนหรือฮอตสปอตแจ้งเตือน ทางเจ้าหน้าที่ทั้งอุทยานฝ่ายปกครองและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จะนำจุดความร้อนที่เกิดขึ้นมาวิเคราะห์ว่าอยู่ในพื้นที่ไหนบ้าง ความยากลำบากในการเข้าพื้นที่เป็นอย่างไร และถ้าเกิดจุดความร้อนพร้อมกันหลายจุด จะพิจารณาจัดกำลังพลเข้าจุดที่ใกล้ชุมชนก่อน จากนั้นจะเข้าพื้นที่อื่นต่อไป อุทยานแห่งชาติศรีลานาตั้งอยู่ในอำเภอแม่แตง อำเภอพร้าว และอำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ มีเนื้อที่กว่า 900,000 ไร่ สภาพป่าส่วนใหญ่เป็นป่าผสมผลัดใบ ซึ่งถือว่าเป็นเชื้อเพลิงอย่างดี ที่นี่มีเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติภารกิจดับไฟป่าจำนวน 131 คน ตลอดระยะเวลา 3 เดือนที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่เหล่านี้ปฏิบัติภารกิจเกือบทุกวัน แทบจะไม่มีวันพัก ทั้งลาดตระเวนทางน้ำ ทางบก และเดินเท้าเข้าดับไฟในพื้นที่ป่าลึก บางจุดใช้เวลาเดินเท้ามากถึง 8 ชั่วโมง หรือบางจุดต้องนั่งเรือและเดินเท้าต่อ เจ้าหน้าที่ก็ต้องเตรียมอุปกรณ์ในการดับไฟ รวมถึงอุปกรณ์ยังชีพที่ใช้พักค้างแรมในป่าให้พร้อม เพราะบางจุดใช้เวลาควบคุมไฟหลายวัน
กรณีในเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชนนะฮะที่อำเภอแม่แตงนะครับถ้าเกิดไฟในป่านะครับ ไม่มีเส้นทางเข้าเราก็ต้องนั่งเรือเข้าไปนะถ้าเป็นเรือสปีดโบ๊ทหรือเรือเร็วเนี่ยเราใช้ประมาณ20นาทีแต่ถ้าเกิดว่าเรา ไม่มีสปีดโบ๊ทหรือไม่มีเรือเร็วเนี่ยนะเราก็นั่งเรือหางยาวของชาวบ้านเนี่ยเข้าไปซึ่งเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง หลังจากที่เรานั่งเรือไปแล้วเห็นกลุ่มควันแล้วนะฮะเราก็จะต้องเดินเท้าต่อ เข้าพื้นที่
การเกิดจุดความร้อนแต่ละจุดไม่เลือกช่วงเวลา หากเกิดกลางวันก็จะง่ายต่อการเข้าพื้นที่ แต่หากเกิดกลางคืนและเกิดในพื้นที่ที่ยากลำบากต่อการเข้าถึง เช่นป่าทึบ พื้นที่สูงชัน พื้นป่าหินลอย ก็จะเฝ้าระวังทำแนวกันไฟไว้ก่อน แม้ไฟจะลุกลาม แต่เพื่อความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ จะเข้าดับไฟในตอนเช้าแทน เพื่อลดอันตรายและความเสี่ยง ที่ทางคณะผู้บริหารให้ความสำคัญในเรื่องนี้มากที่สุด
จากการที่เราเข้าพื้นที่ใช้เวลาเนี่ยนะฮะไฟที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันก็จะลุกลามขยายไปเรื่อยดังนั้นเนี่ยนะครับแต่อย่างไรก็ตามเราก็ต้องเข้านะครับเพราะว่า เราต้องการแก้ไขปัญหานะเรื่องไฟป่าฝุ่นควันนะครับซึ่งเป็นที่รู้กันดีนะฮะวันนี้เป็นปัญหาระดับชาติเลยเป็นปัญหาระดับ ภูมิภาคด้วยนะครับ ไฟที่เกิดขึ้นถึงแม้จะลุกลามเราก็ต้องเข้าไปควบคุมนะครับอาจจะใช้เวลาควบคุมเนี่ย1 วัน 2 วัน 3 วันหรือ 4 วันนะครับขึ้นอยู่กับขนาดความแตกตัวของไฟว่ากระจายไปมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ยังไงก็ต้องควบคุมให้แล้วเสร็จทุกจุดครับ
ทำงานอยู่ที่นี่ประมาณ 3 ปีกว่าแล้วครับผม ก็ทำงานเกี่ยวกับภารกิจ การป้องกันทรัพยากรธรรมชาติและสัตว์ป่า
ก็เข้ามาดูแลเรื่องในการช่วยกันดับไฟป่าด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตลอด 3 เดือนที่ผ่านมาก็ทำหน้าที่เรื่องไฟป่าเป็นหลักครับ ในการเข้าปฏิบัติงานตรงนี้นะครับ ผมก็มีความตั้งใจและมุ่งมั่นเต็มที่นะครับ ตลอดทุกระยะเวลาในการทำงานนะครับ ผมก็สู้เพื่อพี่น้องประชาชนทุกคนครับให้มีอากาศที่บริสุทธิ์นะครับผม
คนหนึ่งคนจุดเนี่ยแต่เรามีร้อยอย่างแค่ศรีลานนาเนี่ย131คนดับเนี่ยวันนี้เราดับมา3 เดือนละ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอย่าจุดเลยนะครับแต่ถ้าเรามีความจำเป็นที่จะต้องจัดการเชื้อเพลิงในพื้นที่ตรงไหนนะครับอันนี้อยากให้ร่วมกัน กับทางอุทยานเองทางฝ่ายปกครองหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเรามาร่วมกันจัดการดีกว่านะครับว่าในปีต่อไปเนี่ยเรามีความจำเป็นที่จะต้องเผาพื้นที่ตรงนี้เนื่องจากกลัวไฟมันจะเข้าพื้นที่เกษตรหรือว่าอยากจะเผาเพื่อหวัง ของป่าที่จะออกมาในฤดูกาลต่อไปเนี่ยผมอยากจะให้เป็นเรื่องของการจัดการมากกว่านะครับอย่าเผาโดยที่เราไม่มีการควบคุมเลยนะครับเพราะผลที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันไปมีผลกับคนทั้งจังหวัดเชียงใหม่
ความพยายามของเจ้าหน้าที่เพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอต่อการแก้ปัญหานี้ ต้องใช้ความร่วมมือร่วมใจจากทุกภาคส่วน โดยเฉพาะประชาชนที่จะร่วมกันแก้ปัญหานี้ไปพร้อมกัน ณัฐวุฒิ มหาธรรมมงคลถ่ายภาพ ประสิตาช่วยประดิษฐ์ ทีมข่าว NBT เชียงใหม่ รายงาน